ทุกคนนะฮะรับทราบไว้นะครับ ตอนนี้ว่าใครนะครับที่อยู่ในชนชั้นกลางนะฮะกำลังจะถูกล้างบางนะครับจากภาวะเงินเฟ้อนะครับข้าวข้าวของแพงขึ้นนะฮะ นะแล้วก็คนที่ รวยนะฮะก็จะรวยมากขึ้นนะฮะจากเงินเฟ้อแล้วก็สำคัญคือสำหรับคนที่จนนะก็จะยิ่งจนมากขึ้น วันนี้นะครับสำหรับคนชั้นกลางแล้วก็คนที่อยู่ใน คนยากจนนะครับ วันนี้ต้องฟังนะเพื่อนๆจะต้อง จะต้องมีความรู้ เรื่องนี้ค่ะถึงจะขยับนะ ถึงจะเป็นคนรวยได้เห็นไหมหรือออกจากหรือยกระดับจากชนชั้นที่เป็นคนยากจน แล้วก็คนชั้นชนชั้นที่เป็น คนชนชั้นกลางเห็นไหมฮะสิ่งสำคัญนะครับสำหรับสองกลุ่มนี้นะฮะคือกลุ่มชนชั้นกลาง แล้วก็กลุ่มชนชั้นที่เป็นคนยากจนนะฮะวันนี้ครับที่จะต้องมีก็คือเรื่องของสมองของ ผู้ประกอบการนะฮะที่จะที่จะต้องเข้าไปเขาเรียกว่าอะไรครับ จะต้องมีนะสมองนะหรือความคิดที่เป็นผู้ประกอบการนะเข้าไปแทนที่การ เอ่อเข้าไปแทนที่นะความคิดแบบเก่าๆหรือ mindset แบบเก่าๆนะซึ่งวันนี้นะครับเป็นอะไรที่สำคัญมาก มันไม่ใช่เรื่องของความรู้ มันไม่ใช่เรื่องของเงินนะหรือเรื่องโอกาสนะแต่วันนี้นะครับมันขึ้นอยู่กับสมอง นะสิ่งที่เพื่อนๆจะต้องเรียนรู้คือ mindset ของผู้ประกอบการนะที่จะต้องมีเพื่อนะออกจากชนชั้นสองกลุ่มนี้นะโอเคไหม สำหรับสมองผู้ประกอบการนะครับหรือ mindset สำหรับผู้ประกอบการนะครับ เพื่อนๆสามารถหาได้นะครับจากอินเทอร์เน็ตทั่วไปนะครับ แต่นะถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่นะอยากจะ shortcut นะหรือท้าทางลัดนะครับ วันนี้นะผมก็จะมีหลักสูตรที่ผมสอนนะเกี่ยวกับ mindset ของผู้ประกอบการนะฮะซึ่งจะช่วยเพื่อนๆนะครับ ออกจาก สอง กลุ่มที่เป็นกลุ่มคนชั้นกลางนะที่กำลังจะถูกล้างบางไป แล้วก็กลุ่มคนที่เป็นกลุ่มชนชั้นยากจนนะวันนี้นะครับผมจะมีหลักสูตรชื่อว่านะครับ Entrepreneur Mindset นะครับสมองผู้ประกอบการร้อยล้านนะนี่จะเป็นหลักสูตรสอนเรื่อง mindset สำหรับผู้ประกอบการนะที่จะทำให้นะครับเพื่อนๆสองกลุ่มนะที่เป็นกลุ่ม ชนชั้นกลาง แล้วก็กลุ่มที่เป็นชนชั้นยากจนนะ ให้ออกจากสองกลุ่มนี้แล้วเป็นผู้มั่งคั่ง ผู้มีความร่ำรวยนะซึ่งวันนี้นะครับหลักสูตรนี้ราคาเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะแต่วันนี้ สิบ ท่านแรกเพียง สี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ นะวันนี้สำคัญมากนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับอยากจะเป็นผู้มีความมั่งคั่ง mindset หรือสมองหรือความคิดมีความสำคัญ แล้วเจอกันในคลาสครับสวัสดีครับ